หนึ่ง ถืกอยู่
ทางไปที่อันมันอ่อนล่ะ
บ่ทางคักเบิ่งสเต็ปก็ได้อยู่
ตึง
ตึง ตึง ตึง
ตึง ตึงเปี้ยเลย โอ้ ให้ข้อยเม็ดเดียวเลยนะ เป็นเหลืองเลย มันออกไปทางไหน เป็นเหลือง
เป็นเหลือง มันคือเบิ่งยูทูบเฮาบ่อยเนาะ คือเบิ่งยูทูบว่าเล่นจั่งใด
เจ้าได้ลงบ่คลิปงาน
ลงบ่ได้
เออ
ลงบ่ได้ นะครับพี่น้อง ขึ้นมาครับ ออเดอร์ เดี๋ยว แต่ว่าลงได้ผิด แม่ง เออ ไปติด นี่ผิด
มันยิงก้ม โอ้ย อาจจะตัวเขา
บ่ทันเอายา
บ่
เขาก็บ่เอายา
บ่
เอาละ ไปทำอยู่กันยาอยู่
มองว่าเล่นระยะ มอง มันคือเล่นระยะ
อยู่หัวยัง
มันคือบ่เล่นจ้า โอ้ เล่นระยะเกิน เย็ดแม่เอ้ย ช่องครับผม
ซองเลย
เออ
แล้วมันสิเปิดไมค์คุยกันในคนที่เล่นนำได้เนาะ
ดิสคอร์ดติล่ะ โอ้ แพ้ใส่หัวละ
ถ้าบ่ให้มามันก็เอาละ บ่ไหวดอก
ไป เชื่อ เฮ้ย ให้เขาเจียอีเวน ไอ้เหี้ย ยิงกู จะได้อัดก่อนว่า เออ สวย
สุดแล้ว เอ้า
ใส่ SWW เด้อ นะ เอาต้องสะบัดนะ ยิงเสือบ่มาดอก
มาเลย ลงคิวแบบ เดี๋ยวมาเล่นระเบิดเล่นหยังกัน โอ้ บ่เอาดอก
ยืนรอผมเลย
ได้
ระยะอีก ไอ้เหี้ย มันสิดึงระยะทำเพื่ออะไร
สามหัวเลยเนาะ จะให้มาเจอกับใครก็ไม่
ยิงคม สู้เขาบ่ได้ดอก เชื่อข้อยนี่ สเต็ปบ่พลิ้วดอก ยิงคม แพ้เขาอยู่ดี เชื่อข้อย
กิตติยศมันตั้งล้านหนึ่งพุ้น กิตติยศ
ใช่ไหม
รับ
โอ้ มันสิมาอยู่อีหลี มันเล่นนะ
บัตตี้ก็เอามา
โอ้ เอาคิด
เพื่อตาย บอกเลยว่างั้นเลือดเหลือ 10
บู
อย่าทำ มันคือแบบดี หัวบ่
เต็มโบกเลย แล่นขึ้นมา
คือไวอีหลีวะ แป๊บเดียวจบเกม แป๊บเดียวจบเกม
ผู้ใด
หาคลิป หาคอนเทนต์ก็สร้างได้อยู่ เขาสร้างแบบเล่นกันบ่เอาอะ สร้างแบบหาคลิปลงซื่อๆ ล่ะ
โอ้ สร้างคลิปตลกๆ เล่นมันก็ยอดขึ้นคือเก่าหั่นล่ะ
คนเบิ่งยอดตอนนี้ 1,000 คนแล้วเด้ อัพแล้ว
รวมทั้งหมดบ่
รวมทั้งหมดแล้ว 1,024 คน สร้างเพื่อที่จะได้ ถือว่าได้อยู่ ถ้าครบ 100,000 ซับนะ สร้างครบแสน บอกเลย ถ้าถึงตอนนั้น เฮาก็ ถ้าเป็นเอา ของเฮามีแค่หกคน เฮ็ด ของเฮา
มันตายว่าอีก ไอ้เหี้ย สี่หัวละ
เออ ได้อยู่ เขาสิมาอยู่บ่ แคนเฮา แคนใกล้ๆ
มาอยู่ซ่างแม่มัน อยู่อยู่ต่อ
ใครอยู่ ใคร
ความมั่นใจ มึงได้ไป
ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เขาถึง เออ เดี๋ยวสำหรับผู้ใหญ่บ่เอาเด็กน้อย มันอยากไกลแล้ว
พยาไทยอยู่
เฮ้ย เกือบแตก
ไปเดี๋ยว เลือด
หมวก ปัง เลือดเหลือนิดเดียวเอง บ่ถึง 50 ดอก บ่ถึง 30 จ้อยว่าหั่น
เอาแล้วเสียตัวมา จะถามว่ามันสิออกหม่องใด สิออก
หม่องนี้แหละ พอฆ่าได้แล้วก็ยิง
เก็บ ลงรถ
ตั้งไว้ว่าไงทีนี้ ยิงตั้งไว้ว่า
กูก็มีปั๊มยา ปั๊มยาของมึง
เฮาสิเอาเด็กน้อยออก คัดผู้ใหญ่ออกเข้ามาล่ะ เพราะคัน
ตั้ง เป็นภาษาอังกฤษ
เฮาสิไลฟ์สด เทสแคนไปเรื่อย เทสแคนเรื่อย คัดคนใหม่ๆๆ
เจ้าต้องเอาโทรศัพท์ดี
กำลังสิเก็บเงินโทร ไอโฟน 8 เก็บเงินไอโฟน 8 ราคาประมาณปี เอ้ย
ไปเบิ่งมันนั่นน่ะ
นั่นนี่ เข้ามาแล้ว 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 เข้ามาแล้ว
โทรศัพท์ ยังมีตาบ้านบ่ แต่ว่า
ต่างคนต่างเจ็บอะ ยิงเดียวก็ตาย
จะบ่หัวมัน
เหลือ 10 เปอร์เซ็นต์มั้ง
เฮ้ย ขึ้นแล้ว
สูสี สูสี เอาโต
เออ เออ ช่างมัน เอาโตขึ้นแล้วเว้ย เอาหัวส่ำกันแม่นบ่วะ แม่นบ่
4 ต่อ 4 4 ต่อ 3 มันได้สี่เด้ มันได้สี่หัว
เออ ลืมเนาะ มันตีขึ้น
บ่ได้ตัวละคร
ใช่
เปิดอิหยังบ่รู้ตัวละคร
เออ มันก็มี
ระเบิด
โอ้ ความยาวนะ เออ ไปแล้ววะ เออ นี่นะ
ยิงหัวนะเมื่อกี้นะ
ขนมตก ตีนเหยียบ
เล่นไปกิน
ตีนเหยียบ บักโม่หยิบเกิน โอ้โห ไปยืด
สิแพ้เด้นี่ สิได้เข้าบ่นี่
ได้ ฝีมือผ่านอยู่
บ่แม่นอัน คนน้อยอยู่ในน้ำตา คนน้อยอีหยัง
คนน้อย
บ้า
ช่วยได้ไหม
ต้น เอ้ย ต้นหยังแล้ว โต้ โต้
เฮ้ย
จัก
หมดแล้วบ่ ขนมขี้หมา โอ้ ซื้อขนมมากิน เออ แม่น
นี่คือหยังวะ
เฮ้ย มันกินอะไร
ระวังหลัง ระวังหลัง บอกแล้ว
ถามอยู่ เมื่อเขาออกก็ยินดีเลย เอ้ย มันคืออะไรวะ ไม่บอก หัวครับ อีหยังบักเพชร